193 194 2566 ตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวัน เล่ม 4 5 แรงเอบวกหลังจากองค์ชายสามสิ้นอำนาจไปขั้วอำนาจใหม่ปรากฏขึ้นพวกองค์ชายใหญ่ที่หมายจะเป็นรัชทายาทเมื่อไม่สามารถดึงเหยียนจีมาเป็นพวกได้ กับคิดกำจัดเขาเฉินว่างซูต้องช่วยเหลือเหยียนจีรับมือแถมยังต้องระวังพวกองค์ชายเจ็ดที่หมายจะหาเรื่องอีกต่างหากสนุกตื่นเต้นราวกับได้ชมถึงนักแสดงชุดใหญ่ขึ้นมาประชันฝีมือกันอย่างเต็มที่ เป็นเรื่องที่รู้สึกได้ถึงตัวละครที่ปรากฏมาไม่มีใครธรรมดาเลยสักคนแต่ละคนต่างมีฝีไม้ลายมือที่แพรวๆไม่แพ้กันซ่อนคมงำประกายทั้งสติปัญญาเล่ห์เหลี่ยมที่หักไหวชิงพริบอย่างถึงพริกถึงขิง เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่นางเอกคงตายไปแล้วสำนวนอ่านได้ลื่นไหลสนุกชวนติดตามและยิ่งต้องลุ้นถึงความรักของคู่พระคู่นางที่จะลงเอยเมื่อไหร่มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปในงานเลี้ยงฉลองปีใหม่เกามู่เฉิงชายาองค์ชายเจ็ด มาขอนั่งร่วมดื่มกับเฉินหวังซูนางเอกทำให้เธอและฉินเจาเอ๋อบุตรสาวแม่ทัพต่างระแวงอีกฝ่ายแต่อยู่ๆองค์ชายแปดที่รำกระบี่กับเหยียบไข่มุกดำจนก้าวพลาดเผยถึงขาที่ไม่สมประกอบและล้มใส่หลิวอิง นางเอกของนิยายอนุองค์ชายเจ็ดที่ตั้งครรภ์กระทบกระเทือนจนคลอดก่อนกำหนดเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เกิดวันปีใหม่แต่เกามู่เฉิงกับหาเรื่องเฉินว่างซูเป็นเพราะไข่มุกของเธอที่ทำตกให้องค์ชายแปดเหยียบ แต่เฉินหว่างซูกับบอกว่ากำไลไข่มุกพระราชทานของเธอมี16เม็ดไม่ใช่18เม็ดอย่างที่เกามู่เฉิงเข้าใจเพราะ2เม็ดอยู่กับสกุลเกาองค์ชายแปดที่โดนเปิดเผยความลับเรื่องขาจึงโกรธไปเอาเรื่องเกามู่เฉิง จนมีไข่มุกอีกเม็ดตกลงมาจากชุดเกามู่เฉิงทุกคนจึงทราบว่าเป็นแผนจวนองค์ชายเจ็ดที่ต้องการสร้างชื่อเสียงแต่ฮ่องเต้ที่เห็นเป็นวันปีใหม่จึงไม่เอาเรื่องเฉินว่างซูได้บอกฉินเจ่าเอ๋อว่า เธอที่ทราบแผนการของอีกฝ่ายจึงให้เหยียนจีพระเอกช่วยแอบยัดไข่มุกให้เฉินว่างซูพยายามผลักดันให้เหยียนจีก่อกบฏกลายเป็นฮ่องเต้แต่เขาที่ไม่อยากแบกรับชีวิตผู้คนกับเลือกที่จะสนับสนุนองค์ชายสี่ แทนพอจบเรื่องจะออกท่องเที่ยวไปทั่วล่ากับเฉินหว่างซูสองคนซึ่งเธอก็เข้าใจจึงปรึกษาถึงคนที่สามารถดึงเป็นพวกได้เฉินว่างซูได้รับของที่ปู่ของเธอฝากคนไว้มีหนังสือไร้อักษรกับคำทำนายบอกถึงอาสามยังไม่ตาย แต่พอเฉินว่างซูกลับตระกูลเฉินเพื่อไปบอกทุกคนให้ทราบเฉินชิงซิน อาสามได้พาอนุและบุตรสองคนกลับมาที่ตระกูลเฉินแล้วทำให้ตระกูลแทบแตกสร้างความไม่พอใจให้กับอาสะใภ้สามแต่เฉินชิงซินบอกว่าที่แต่งอีกฝ่าย เพราะต้องแทนคุณที่ช่วยชีวิตไว้และที่ไม่กล้ากลับมาเพราะละอายใจที่รอดชีวิตในขณะที่คนอื่นๆตายส่วนที่กลับมาตอนนี้เพราะบุตรชายป่วยหนักหลี่ซื่อแม่นางเอกจึงรีบบอกให้พวกเฉินว่างซูกลับไปก่อน แต่ก่อนกลับเฉินชิงซินได้มาพบเฉินหว่างซูเพื่อให้เธอทูลฮ่องเต้ขอหมอหลวงมารักษาลูกชายที่ป่วยทำให้เฉินว่างซูสงสัย เพราะเฉินชิงซินไม่มีความจำเป็นต้องขอให้เธอที่เป็นเพียงบุตรบุญธรรมไทเฮาหรือภรรยาเหยียนจีที่เป็นเพียงผู้สืบทอดตำแหน่งฮู่กัวกงช่วยเพราะเขาที่เข้าเฝ้าฮ่องเต้ก็น่าจะขอได้แต่พอตกดึก เฉินชิงซินกับอนุได้บุกเข้ามาในห้องนอนเฉินว่างซูกับเหยียนจีบอกว่าเขาเป็นองครักษ์ปีกดำของอดีตฮ่องเต้ที่เคยคุ้มครองเหยียนจีหลบหนีตอนเมืองหลวงเก่าแตก พอเหยียนจีปลอดภัยแล้วจึงรับหน้าที่ระวังหลังส่วนอนุก็เป็นองครักษ์ปีกดำที่ปลอมตัวมาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันทำให้เฉินว่างซูกับเหยียนจีเดาว่าเหยียนจีน่าจะเป็นลูกอดีตฮ่องเต้ ก่อนเฉินชิงซินจะกลับไปรอคอยช่วยเหลือเหยียนจีก่อการเพราะตอนนี้เหยียนจีบอกว่ายังไม่มีกำลังทหารพอเฉินชิงซินเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางฝ่ายตรวจสอบในการสอบเคอจี้รอบพิเศษ เหยียนจีสอบผ่านส่วนฟู่ถังได้ที่3และเฉินฉางเกอน้องชายนางเอกได้ที่1แต่องค์ชายเจ็ดที่ใช้ชื่อหลิวอิงเข้าสอบกับประกาศการสอบนี้มีการซื้อขายตำแหน่งทั้งไปร้องเรียนฮ่องเต้ให้ทราบ ทำให้บัณฑิตที่สอบไม่ได้ต่างเชื่อถือเพราะเหยียนจีที่เป็นคนเสเพลมาก่อนยังสอบได้องค์ชายเจ็ดเข้าเฝ้าพร้อมทั้งนำรายชื่อที่บังเอิญได้มาและมีชื่อตรงกับผู้สอบผ่านให้ฮ่องเต้ดูฮ่องเต้จึงเรียกตัวเฉาเหิงที่คุมการสอบมาเพราะเฉากวน หลานเฉาเหิงเป็นคนขายตำแหน่งแต่เฉาเหิงกลับบอกว่าเฉากวนเป็นเด็ก9 ขวบทำให้ทุกคนตกใจพอองค์ชายเจ็ดเรียกฟางเอ้าเทียนที่เคยรับสารภาพมาให้การฟางเอ้าเทียนกลับบอกว่าโดนองค์ชายเจ็ดบังคับให้สารภาพ ทำให้องค์ชายเจ็ดหมดทางแก้ตัวโดนฮ่องเต้ลงโทษกักบริเวณก่อนเฉินว่างซูจะทราบว่าเหยียนจีรู้เรื่องอยู่แล้วและร่วมมือกับฟางเอ้าเทียนขุดหลุมล่อองค์ชายเจ็ดและเดาว่า ซ่งฝั่งโจวที่เป็นคนมอบรายชื่อให้กับองค์ชายเจ็ดเป็นคนขององค์ชายใหญ่ในงานเลี้ยงฉลองผู้สอบได้ฮองเฮาได้เปิดเผยถึงหมอเทวดาได้รักษาขาองค์ชายใหญ่ที่พิการจนเดินได้สร้างความยินดีให้กับฮ่องเต้เป็นอย่างยิ่ง แต่ระหว่างนั่งรถม้ากลับพวกเฉินหวังซูกับพบองค์ชายใหญ่กำลังโดนลอบสังหารเธอจึงรีบสั่งให้รีบหันรถกลับทันทีแต่ไม่ทันการเพราะองค์ชายใหญ่กับร้องเรียกให้เหยียนจีช่วยทั้งวิ่งมาหา เฉินว่างซูที่ผิดสังเกตจึงแกล้งตกใจให้เหยียนจีพาเธอกระโดดหนีไปบนหลังคาเหยียนจีที่อุ้มเฉินว่างซูขึ้นไปบนหลังคากับร้องเรียกให้ทหารประจำเมืองมาช่วยทำให้คนร้ายหนีไป เขาให้ทหารคุ้มกันองค์ชายใหญ่ไปส่งจวนเพราะเดาว่าการลอบสังหารเป็นแผนขององค์ชายใหญ่ที่ต้องการผูกสัมพันธ์กับตนงานเลี้ยงในวังสนมคนโปรดฮ่องเต้โดนลอบสังหารด้วยเหล็กหมาดของจวนฮู่กัวกงทหารองครักษ์บอกเห็นเหยียนจีที่เมาและพยายามลวนลามพอไม่สำเร็จจึงสังหารทิ้ง แต่เฉินหวังซูกับบอกว่าเหล็กหมาดไม่ใช่ของจวนตนเพราะตราของจวนเปลี่ยนแล้วพอจางจวี่เหรินเจ้ากรมอาญาที่สืบคดีกับบอกชื่อช่างตีเหล็กได้พอตามช่างมาช่างบอกมีมาชราสั่งให้ทำอันแรกทดลองแล้วหัก จึงทำอันที่สองขึ้นแล้วเอาไปทั้งสองอันและช่างยังจำได้ถึงสร้อยข้อมือที่มามาสวมได้ซึ่งตรงกับมามาของฮองเฮาพอดีและมามาก็ออกไปจากวังในวันนั้นด้วยแต่มามาแก้ตัวว่าไปเยี่ยมหลานสาวที่ป่วย พอตามหลานสาวมากับพบว่าหลานสาวไม่ได้ป่วยและพบเหล็กหมาดอีกชิ้นที่บ้านหลานสาวมามาส่วนเหยียนจีที่คนบอกว่าเมากับออกจากวังหลวงไปซื้อของให้เฉินหวังซูมีพยานเห็นมากมายฮองเฮาที่เห็นหลานสาวมามาก็ทราบว่าเฉินว่างซูทราบความลับจึงยอมรับผิดเป็นคนวางแผนสังหารสนมเองเพราะหลานสาวคนนั้นคือบุตรฮองเฮาที่ปัญญาอ่อนแต่ส่งออกไปอยู่นอกวัง เพราะไม่ต้องการให้เกิดข้อครหาหลังจากที่องค์ชายใหญ่พิการไปคนหนึ่งแล้วเฉินว่างซูที่เดาได้จากมีคนรู้จักมาขอยืมอาวุธประจำตัวเหยียนจีไปขับไล่อาถรรพ์ที่ป่วยเธอจึงมอบเหล็กหมาดให้แทนกระบี่ แล้วปลอมเป็นมามาไปสั่งทำเหล็กหมาดโดยอยู่ในรถม้าแล้วเลียนเสียงมามาให้ช่างจำผิดส่วนสาเหตุที่ฮองเฮาเสี่ยงลงมือเพราะป่วยหนักใกล้ตายต่อมาไม่นานมีข่าวประชวรจนเสียชีวิต แต่ฮ่องเต้กับโปรดปรานองค์ชายใหญ่มากขึ้นจนตั้งเป็นผิงอ๋องก่อเกิดเป็นกลุ่มอำนาจใหม่มีขุนนางมากมายเข้าร่วมหวังให้เป็นรัชทายาทแต่ทำให้เหยียนจีกลายเป็นศัตรูกับผิงอ๋องไปในเวลาเดียวกัน เฉินว่างซูกับเหยียนจีได้เข้าพบจางจวี่เหรินจึงรู้จักอีกฝ่ายว่าแท้จริงเขาคือบุตรชายอดีตฮ่องเต้ส่วนฮู่กัวกงพ่อที่เลี้ยงพระเอกมาคือหัวหน้าองครักษ์ปีกดำ และเหยียนจีตัวจริงที่สับตัวกับเขาได้นำไปฝากชาวบ้านเลี้ยงกับโดนทหารต่างเผ่าสังหารไปแล้วต่อมาฉินเจาเอ๋อแต่งงานกับองค์ชายสี่ทำให้เฉินว่างซูได้พบญาติฝั่งมารดาฉินเจาเอ๋อเป็นคนลัทธิเต๋า จึงรู้วิธีอ่านคัมภีร์ไร้อักษรแต่ฮ่องเต้ที่ต้องการถ่วงดุลอำนาจจึงส่งองค์ชายสี่นำทัพขึ้นไปต้านศึกทางเหนือเฉินว่างซูไปร่วมงานเลี้ยงที่สกุลหลีที่เป็นเจ้าของสูตรสุรามากมาย ได้พบกับหลีวีเจ้าที่เป็นสหายสนิทเจ้าของร่างเฉินหว่างซูและชายาพิงอ๋องที่วางอำนาจและกลายเป็นจุดสนใจผู้คนที่พยายามแสดงท่าทีข่มเฉินว่างซูแต่เธอกลับไม่สนใจหลีวีเจ้าได้พาเฉินว่างซูไปพูดเป็นการส่วนตัวในห้องโดยมอบปิ่นเติมสินเจ้าสาวให้เฉินหว่างซู แต่เฉินว่างซูจับได้ว่าปิ่นนี้เป็นปิ่นที่องค์ชายเจ็ดเคยใช้มั่นเธอหลีวีเจ้าเล่าให้ฟังว่าสกุลหลีที่เป็นกลางมาตลอดพบปัญหาเพราะยายหลีวีเจ้าป่วยแล้วหลีฮูหยินแม่หลีอี้เจ้า ที่ไปเยี่ยมมารดาได้พบกับหมอเทวดาช่วยเหลือจนยายเธอหายแลกกับการพาหมอเทวดาไปหาองค์ชายใหญ่ก่อนหมอเทวดาจะรักษาองค์ชายใหญ่ที่ขาพิการจนหายดีจนปัจจุบันหมอเทวดากลายเป็นสนมฮ่องเต้แต่เฉินว่างซูจับได้ว่า หลีฮูหยินแอบอยู่ในห้องจึงบอกให้นางออกมาหลีฮูหยินที่รู้ดีว่าตระกูลตกอยู่ในอันตรายเพราะตอนนี้หอสุราที่ซื้อสูตรสุราฮูหยินเข้าตระกูลหลีไปกับมีคนดื่มแล้วตายไป4 คน จึงอยากให้หลีอี้เจาได้แต่งงานกับเฉินช้างเกอแต่หลีฮูหยินกับยกถึงถุงแพรที่เคยปักให้องค์ชายเจ็ดที่เป็นอดีตคู่มั่นขึ้นมาอ้างทำให้เฉินว่างซูไม่พอใจฉีกหน้าหลีฮูหยินทันทีหลีวีเจาจึงสารภาพว่า ระหว่างเดินทางกลับมาเธอโดนโจรจับตัวไปแต่มีบัณฑิตกับเพื่อน3 คนมาช่วยไว้อีกฝ่ายพยายามจะให้เธอแต่งงานเพื่อแทนคุณสกุลหลีจึงให้ไปพักที่หอสุราแต่ทั้งสี่กับดื่มสุราเสียชีวิต เฉินว่างซูจึงไม่พอใจหลีวีเจ้ากับหลีฮูหยินที่คนหนึ่งเล่นบทแข็งคนหนึ่งเล่นบทอ่อนแอจึงขอเปลี่ยนปิ่นที่หลีอี้เจ้าเติมสินเจ้าสาวของเธอเป็นปิ่นที่หลีอี้เจ้าชนะการประกวดกวีแทนปิ่นองค์ชายเจ็ด เฉินว่างซูยังบอกหลีฮูหยินให้คืนงานปักของเธอมาก่อนจากไป หลีฮูหยินที่ไม่ยินยอมยังคิดเข้าข้างผิงอ๋อง เพราะต้องการอำนาจพอเฉินว่างซูพบเหยียนจีจึงปรึกษากันจนสืบทราบว่า บัณฑิตและหอสุราที่เกิดเรื่องเป็นของผิงอ๋องทั้งคู่ ทุกอย่างเป็นแผนที่ผิงอ๋องวางไว้ เพราะต้องการดึงสกุลหลีที่มีเงินเป็นพวก และเดาว่างานปักของเธอน่าจะตกอยู่กับองค์ชายเจ็ด ตกดึกเฉินว่างซูจึงขี่หลังเหยียนจีแอบเข้าไปในจวนองค์ชายเจ็ดอาศัยตอนที่องค์ชายเจ็ดมีอะไรกับหลิวอิงขโมยหยกประจำตัวกับผ้าซับเหงื่อองค์ชายเจ็ดมาพอถึงศาลเจ้าที่หลี่อี้เจ้าชวนเฉินว่างซูมาไหว้พระ เฉินว่างซูถูกหลอกให้ไปพักยังห้องที่องค์ชายเจ็ดรออยู่ตามแผนชายาผิงอ๋องที่มาแอบฟังได้ยินเสียงสนทนาของเฉินหว่างซูกับองค์ชายเจ็ดจึงให้สาวใช้ร้องตะโกนแล้วพาคนเข้าไปจับทันที แต่กลับพบถึงห้องที่ว่างเปล่าก่อนเหล่าฮูหยินและคุณหนูมากมายจะเข้ามาชายาผิงอ๋องจึงบอกทุกคนว่าเฉินว่างซูคบชู้กับองค์ชายเจ็ดก่อนจะเห็นเฉินว่างซูอยู่ในกลุ่มคน เฉินว่างซูที่แก้ต่างชี้ให้เห็นมีรอยเท้าของคนคนเดียวหนีไป จึงเดาว่าเป็นชายหนุ่ม ส่วนหยกที่ตกอยู่กับโดนทำลายหลิวอิงที่เห็นจึงมองดูหยกด้วยความตกใจ เฉินว่างซูกับชี้ว่าชายาผิงอ๋องเจตนาทำลายหลักฐาน ทั้งยังอาศัยช่วงที่เดินสวนกันเพื่อตรวจสอบรอยที่หน้าต่างเอาผ้าซับเหงื่อองค์ชายเจ็ดยัดใส่เสื้อชายาพิงอ๋องพอหลิวอิงเห็นชายผ้าซับเหงื่อจึงกระชากออกมาทำให้ทุกคนเห็นถึงคำว่าเยี่ยที่เป็นชื่อองค์ชาย เจ็ดเฉินว่างซูจึงบอกว่าการที่สาวใช้ชายาพิงอ๋องร้องเพราะไม่รู้ว่าเป็นเจ้านายตัวเองพอชายาพิงอ๋องบอกเรื่องปิ่นที่เฉินหว่างซูเสียบตามที่หลี่อี้เจารายงานกับพบว่าไม่ใช่ปิ่นองค์ชายเจ็ด แต่เป็นปิ่นของหลี่วีเจาจึงรู้ว่าหลงกลเฉินว่างซูกับหลี่วีเจาแล้วแต่ถึงเฉินหว่างซูกับไม่เอาเรื่องต่อกับจากไปแต่ชายาพิงอ๋องรู้ว่านางจบสิ้นในมือเฉินว่างซูแล้ว ซึ่งจริงๆเฉินว่างซูได้อาศัยการเลียนเสียงเป็นองค์ชายเจ็ดพูดกับตนเองหลอกชายาพิงอ๋องแล้วให้มู่จิ่นสาวใช้ที่มีวรยุทธ์อุ้มกระโดดหนีออกไปนอกหน้าต่างก่อนทุกคนมาส่วนองค์ชายเจ็ด กับโดนฉินเจาเอ๋อหลอกไปที่อื่นก่อนเธอมาพอฮ่องเต้ทราบจึงลงโทษกักบริเวณองค์ชายเจ็ดและคนในจวนต่อแล้วหารือเรื่องแต่งตั้งชายาพิงอ๋องคนใหม่แทนเฉินว่างซูกับเหยียนจีที่ต้องการดึงสกุลหลีเป็นพวก จึงไปสืบคดีคนตายที่หอสุราโดยขอให้เฉียวกวนไป ญาติผู้พี่นางเอกที่รับผิดชอบคดีช่วยเหลือพอไปที่ทิ้งศพนอกเมืองกับห่าวอี้ภรรยาเฉียวกวนไปที่เป็นนักชันสูตรกับพบว่าทั้งสี่ตายด้วยสารหนู ก่อนจะไปบ้านเถาปี้ขุนนางแห่งสามกองงานที่เสียชีวิตหลังกลับจากลี่โจวเพราะหมอเทวดาเป็นคนลี่โจวแต่ก่อนไปบ้านเถาปี้เหยียนจีได้แยกตัวไปเขาที่ใช้ผ้าคลุมหน้าไปซ้อมผิงอ๋องบาดเจ็บก่อนขโมยของหนีไป แกล้งเป็นโจรบุกมาปล้นแล้วมาสมทบที่บ้านเถาปี้เฉินว่างซูสามารถพูดให้เถาฮูหยินยอมเปิดโลงพิสูจน์ได้ห่าวอี้พบว่าเถาปี้ตายด้วยยาพิษเคลือบน้ำตาลของเผ่าฉีที่ลี่โจวเธอยังบอกว่าเผ่าฉีมีสอง สายคือเรียนคัมภีร์โอสถกับคัมภีร์พิษก่อนเฉินว่างซูจะพบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งในแม่กุญแจทองแดงที่คล้องคอเถาปี้เฉินว่างซูเดาได้ว่าเถาปี้น่าจะฝากหลักฐานสำคัญไว้กับนางคณิกาที่ลี่โจว เธอกับเหยียนจีจึงเดินทางไปลี่โจวส่วนเมืองหลวงให้เฉียวกวนไปรับผิดชอบไปเฉินว่างซูกับเหยียนจีที่ไปลี่โจวได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเหวยเต๋อลี่ที่เป็นเจ้าเมืองแม้เฉินว่างซูจะวางตัวทำให้เจินจี ภรรยาเหวยเต๋อลี่ไม่พอใจก็ตามแต่ก็หลอกถามถึงหมอเทวดาหลี่จินผิงเป็นคนเผ่าชีก่อนเฉินว่างซูจะได้สารลับจากฮูหยินของน้องสามเหวยเต๋อลี่ที่มีข้อความว่าวันที่4 เดือน 9แต่เหยียนจีที่เป็นผู้ตรวจการกับไม่สนใจทำงานแค่บอกมาตามหน้าที่เพราะเถาปี้ตายไปก่อนจะเขียนรายงานเท่านั้น เขาแค่พาภรรยามาเที่ยวเล่นจึงให้เหวยเต๋อลี่หาคนมาเขียนรายงานให้ เฉินว่างซูฉวยจังหวะที่นางคณิการ้องรำแสดงผ้าเช็ดหน้าที่พบให้จีหยานางคณิกาเห็นตกดึกเฉินหว่างซูกับเหยียนจีไปพบจีหยาจึงทราบว่าเถาปี้เคยมีบุญคุณกับเธอ ก่อนเฉินว่างซูจะได้รับของที่เถาปี้ฝากไว้และทราบเรื่องวันที่4 เดือน 9ที่เป็นวันที่รำลึกถึงบรรพบุรุษตระกูลเศร้าที่เคยกำเนิดหมอหลวงวันนี้มีการตั้งโรงทานแต่เมื่อ7 ปีก่อนเจินจีจากเผ่าฉีได้ปรากฏตัว บอกเป็นทายาทตระกูลเศร้าและสนิทกับภรรยาคนแรกเหวยเต๋อลี่ก่อนภรรยาคนแรกจะตั้งท้องและตายวันที่4 เดือน 9เจินจีจึงแต่งเป็นภรรยาใหม่ผ่านมา5 ปีเกิดโรคระบาดขึ้น เจินจีทำยาช่วยผู้คนที่แม้แต่หมอหลวงไม่สามารถรักษาได้โดยทดลองให้คนทานในวันที่4 เดือน 9แต่คนที่กินร่างกับระเบิดจนกลายเป็นละอองเลือด